นี่ค่ะทุกคน คือเมนูลดน้ำหนักของผึ้งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ และผึ้งอยากจะบอกว่าวันเนี้ยมันยังอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักเร่งด่วนของผึ้งอยู่นะ และเมนูนี้ก็คือเมนูเย็นนี้ค่ะ ที่ผึ้งอยากจะบอกว่านี่ห้าวันแล้วนะ ห้าวันแล้วนะ ทุกคน ถ้าเกิดติดตามผึ้งเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมว่าเมนูที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเป็นอย่างไรบ้างไหวไหม และเมนูนี้ก็คือเมนูที่ห้าวันนี้ผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งจะกินเม็ดธัญพืชนะ ก็คือเอ่อถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว แล้วก็ลูกเดือย และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับตัวผึ้งเอง <laughs> โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เอารสธรรมชาติค่ะทุกคนนะ ผึ้งจะเอาโยเกิร์ตเนี่ย มาราดหน้าเขาเพื่อให้กินได้อร่อยขึ้นนะ ผึ้งอยากจะบอกว่าเห็นแค่นี้นะสำหรับผึ้งแล้วผึ้งอิ่มนะ เพราะว่าโยเกิร์ตก็หนึ่งถ้วยแล้ว และที่สำคัญ ถั่วแต่ละสีนะ มันก็สองช้อนโต๊ะ เฮ้ยอิ่มนะคะทุกคน และผึ้งอยากจะบอกว่าประโยชน์เขาคับถ้วยมากนะอ่าเดี๋ยวผึ้งขอพูดถึงประโยชน์ให้ทุกคนฟังก่อนนะว่าทำไมผึ้งถึงได้เลือกเอ่อถั่วพวกนี้แล้วก็ลูกเดือยแล้วก็โยเกิร์ตนะคะนะผึ้งขอพูดเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะทุกคน ช่วงนี้นะ สิ่งที่สำคัญสำหรับเราเลยก็คือ การสร้างภูมิคุ้มกัน และแน่นอนในถ้วยนี้เชื่อไหมว่าพวกถั่วพวกลูกเดือยเขาจะไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรา และเขาก็ยังบำรุงประสาทบำรุงหัวใจ และที่สำคัญนะเขาเอ่อแบบว่ามีแคลเซียม แล้วก็ให้วิตามิน เอ วิตามิน บี แล้วก็มีโปรตีน แล้วก็มีกากใยสูง แล้วก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลนะ ช่วยย่อยอาหารนะ และที่สำคัญนะ ช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยดูแลหุ่นเราด้วยนะ และอีก ประโยชน์เลยค่ะทุกคนดีมากดีมาก เขาช่วยป้องกันมะเร็ง และก็ช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะ เฮ้ย ประโยชน์เยอะมาก นะ และที่สำคัญนะคะ กินถั่วแล้วไม่อ้วน เพราะเขาเป็นไขมันดีนะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญเขายังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกายด้วยโยเกิร์ตนะ โอเคค่ะ สิ่งที่ขาดอยู่ตอนนี้ก็คือการราดหน้าด้วยโยเกิร์ต เดี๋ยวผึ้งขอราดหน้าแป๊บหนึ่งนะ ผึ้งก็ได้เปิดโยเกิร์ตไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ จากนั้นนะเดี๋ยวผึ้งจะตักโยเกิร์ตเนี้ยราดลงไปบนถั่วแล้วก็ลูกเดือยของผึ้งเนี่ยให้หมดหนึ่งถ้วยเลยนะคะ ขอเวลาสักครู่นะ มันทำไม่ยากค่ะทุกคนสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่แบบว่าได้สุขภาพมากๆและที่สำคัญไม่อ้วนค่ะทุกคนเออนะ ก็เอาง่ายๆอ่ะ อยากมีสุขภาพดี แข็งแรง น้ำหนักลดพร้อมเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่พึ่งบอกว่าเจ๋งค่ะทุกคนนะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย เห็นไหมแหมก็คนให้เข้ากันค่ะทุกคนก็คนให้มันเข้ากันแบบว่าทุกอนูเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จจากนั้นเราก็กินนะเมนูนี้พึ่งใช้ลดน้ำหนักของพึ่งในเจ็ดวันและน้ำหนักในเจ็ดวันของพึ่งมันก็ลงสามโลนะโอเคเดี๋ยวบอกอีกทีน้ำหนักพึ่งอยู่ที่สี่สิบเจ็ดอืมสี่สิบเจ็ด <laughs> นะพึ่งทำสูตรพวกนี้โดยที่พึ่งจับมันมาแมทเอาเองว่าเออเย็นนี้ฉันจะกินนี่เย็นนั้นฉันจะกินนั่นอ่าประมาณนั้นน้ำหนักพึ่งก็จะลงอยู่ที่สี่สิบสี่นะคะทุกคน ใครที่ติดตามพึ่งคงไม่เบื่อตาชั่งพึ่งนะเออที่แบบว่าเห็นทุกคลิปเลยไม่ได้ค่ะเราต้องมีการยืนยันให้เห็นว่าน้ำหนักเราลงจริงและพึ่งอยากจะบอกว่าตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือตัวเลขน้ำหนักพึ่งค่ะทุกคนพึ่งไปเซเว่นนะพึ่งก็จะไปหย่อนทีละบาทนะชั่งทุกครั้งที่ไปไปดูว่าเฮ้ยตอนนี้น้ำหนักเป็นยังไง ไปดูว่าน้ำหนักตัวของเราตอนนี้เออมันอยู่ที่เลขไหนมันเป็นเลขที่น่าพอใจไหมถ้าพอใจก็โอเค ก็อาจจะมีการกินมากขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันแบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องกำจัดตัวเลขพวกนี้ออกไปไกลๆนะคะทุกคนอืมดังนั้นพึ่งจึงมีสูตรเอ่อลดน้ำหนักเร่งด่วนของพึ่งเองเนี่ยที่มันได้ผลสำหรับพึ่งเอามาฝากให้กับทุกคนนะถ้าใครสนใจอยากจะลองทำตามพึ่งก็ได้เลยนะตั้งแต่เอ่อ อี พี หนึ่งจนถึงณวันนี้ก็คือห้าเมนูแล้วนะคะทุกคนนะลองไปทำกันทุกคนมันไม่ยากเย็นอะไรเลยอย่าลืมนะว่าเรายังกินมื้อเช้าอยู่ มื้อเที่ยงเราก็ยังกินอยู่มื้อเย็นก็เบาๆนะร่างกายเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเอ่อถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวแล้วก็ลูกเดือยแล้วก็โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยรับรองค่ะสุขภาพล้วนๆสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราณวันนี้ให้แข็งแรงจะได้ป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆที่จะเข้ามาในร่างกายของเรานะคะทุกคนโอเคนะคะยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปว่าพรุ่งนี้พึ่งจะมีอะไรมาฝากให้กับทุกคนนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะอ๋ออย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ Take care นะ <laughs> กินดีกว่า